สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับ สรุปผลการแข่งขันศึกไทยไฟท์ลีกสัปดาห์ที่ ห้า ครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แข่งขันที่ไทยไฟท์อารีนาแอดบีทแอคทีฟไบเทคบุรีครับ รายงานผลกับผมแอดมินบีนะครับ คู่มวยในรายการนี้ ห้า คู่ครับน็อกไป สาม คู่ครับ แล้วก็ต้องขออนุญาตครับแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันก่อนนะครับว่ามวยรายการนี้นี่ไม่มีนักมวยเขมรแม้แต่คนเดียวครับ เป็นนักชกไทยทั้งหมดนะครับแต่ที่แจ้งไว้ก่อนก็เพราะว่ามีเวลาที่ผมลงคลิปไปเนี่ยชอบมีคอมเมนต์มาแซะนะฮะอยู่บ่อยครั้งครับว่ารายการนี้เป็นรายการมวยเขมรครับยืนยันว่าเป็นนักชกไทยล้วนครับเราไปเริ่มกันที่ผลคู่แรกเลยครับ เป็นทางด้านของคู่ที่หนึ่งฮะซุปเปอร์ไฟท์คาดเชือกครับรุ่นน้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัมครับ กางเกงดำนี่วินแฟร์เทคครับเจอกับเพชรบ้านไม้โรงเรียนกีฬาโคราชครับกางเกงสีขาวครับ รุ่น เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัมนี่อาวุธหนักๆครับ ยิ่งต่อยคาดเชือกแบบนี้นี่มีโอกาสหลับโอกาสร่วงได้เหมือนกันครับ แต่ว่าดีว่าคู่นี้นี่ แลกแข่งกันซะเป็นส่วนมากครับก็เลยยันกันจนครบยกครับไม่มีนับไม่มีน็อกเกิดขึ้นครับคู่นี้ฮะ อาจจะยังเครื่องไม่ร้อนครับคู่แรกๆนี่ก็อาจจะยังไม่เดือดสักเท่าไหร่ครับ เนี่ยพยายามที่จะ แลกแข่งกันซะเป็นส่วนใหญ่ครับทางด้านของวินแฟร์เทคครับ ก็สุดท้ายครบยกไปแล้วครับ คู่นี้ก็กดกันไม่ลงกดกันไม่ร่วงครับ จบด้วยการ ชูมือ ของผู้ชนะคือผู้ชนะคะแนนครับเป็นทางด้านของวินแฟร์เทคครับเอาชนะคะแนนไปครับ ไปต่อกันที่คู่ที่สองครับเป็นมวยรอบคาดเชือกครับรุ่นน้ำหนัก หกสิบเจ็ด กิโลกรัมสายบีครับ เงาปีศาจ อ.นิตยาพรกางเกงสีดำครับ เจอกับ แก่งคอยจิ๋วครับหมู่บ้านภาวิณีครับ กางเกงสีขาวครับ มาดูครับยกแรกนี่ดูว่าเจ้าเงาปีศาจนี่ตัวเล็กกว่าครับโดนศอกโดนหมัดครับ ของแก่งคอยจิ๋วนี่ไปหลายขนาดครับจนสุดท้ายนี่ หน้าแหกจนได้ครับทางด้านของเงาปีศาจครับดูครับศอกครับแหมแก่งคอยแกฟันไม่เลิกจริงๆครับฟันทุกจังหวะโอ้โยนเข่าซ้ายจังหวะนี้ครับแหม โดนทีนี่สะดุ้งเลยครับเงาปีศาจครับสับไปนี่ ศอกนี้นี่เนี่ยเนี่ยครับเลือดอาบเลยครับทางด้านเจ้าเงาปีศาจครับโดนหมัดอีกที จนสุดท้ายนี่เลือดมันเริ่มไหลเยอะครับกรรมการจ้องแล้วก็ต้องเบรกเกมก่อนครับ เพื่อที่จะให้ทางแพทย์สนามนี้เช็คดูก่อนครับ ว่าบาดแผลที่เกิดจากพิษศอกนี่มันอันตรายหรือเปล่าครับสุดท้ายแพทย์สนามเช็คแล้วว่าไกลหัวใจครับยังชกต่อได้ครับ ตึงเอาเรื่องครับเงาปีศาจจากนั้นก็บ้าเลือดเลยครับ แกตัวเล็กกว่าชัดครับพยายามที่จะเร่งพยายามที่จะบีบพื้นที่ให้แคบขึ้นครับ พอเจ้าแก่งคอยจิ๋วโดนบ่อยๆนี่ก็เริ่มออกอาการครับ หมดหรือเปล่าครับดูฮะโดนลำตัวโดนหมัด จังหวะนี้ก็เริ่มมีเอียงครับยศเข่าซ้ายโดนหมัด ตัดลำตัวตอนหมัดซ้ายครับอีกที จังหวะนี้ก็หมัดซ้ายแล้วก็หล่นเลยครับโอ้โหนี่คอพับขาเชือกครับแก่งคอยจิ๋วครับดูภาพช้าครับ หมัดขวานี้ไปปลายครับ โดนหมัดไหนครับ ยังว่าหมัดซ้ายหรือเปล่าครับนี่ฮะหมัดซ้ายครับเป็น หมัดฮุกซ้ายครับ โอ้นี่หลับชนิดที่ หลับสนิทจริงๆครับ แก่งคอยจิ๋วโดนสะสมนะครับ ปัง โอ้ตาเหลือกเลยครับ โอ้หนักจริงๆครับนี่ฮะคาดเชือกครับ โดนอาจจะเหมือนไม่เต็มครับแต่พอโดนแล้วมันโดนจุดนะครับนี่คอพับคาเชือกครับ โอ้โห ทำท่าจะเป็นรองจะเป็นรองจะไม่รอดอยู่แล้วครับมีแผลแตกด้วยเงาปีศาจ สุดท้ายนี่แกมาพลิกเอาซะยกสองนี่ครับ มาเป็นตัวตึงอีกหนึ่งคนในรุ่นหกสิบเจ็ดกิโลกรัมครับเป็นทางด้านของเงาปีศาจ อ.นิตยาพรครับ เอาชนะน็อกไปได้ในยกที่สองครับไปต่อที่คู่สามครับเป็นมวยรอบคาดเชือกครับรุ่นน้ำหนักหกสิบเจ็ดกิโลกรัมสายบีครับเป็นอีกคู่ที่ต่อยกันมันมากๆครับดาวแพร่แม็คเคมีภัณฑ์ครับกางเกงสีดำครับเจอกับกล้าศึก ศิษย์จ่ากล้ากางเกงสีขาวครับ จังหวะแลกบาดกันครับนี่ ขึ้นดอกเดียวก้นกี่ทางคนละแรงเอ้ย จัดไปจังๆบ้างดูนี่หวดแข้งซ้ายครับดาวแพร่นี่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกที่อาวุธหนักเร็วครับ แต่กล้าศึกแกก็ตู่นี่ถึกทนเอาเรื่องครับดูครับ ยิ่งโดนยิ่งเดินยิ่งเดินก็ยิ่งโดนครับแต่แกไม่สนครับ สมชื่อกล้าศึกจริงๆครับ ดาวแพร่ก็พยายามที่จะโต้หนักๆครับ แต่ข่าวแว่วมาเหมือนกับแกนี่มาป่วยก่อนชก สามสี่ วันครับทำให้สภาพร่างกายอาจจะไม่ฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ก็สู้เต็มที่ครับทางด้านของดาวแพร่ครับ นี่ครับ กล้าศึกเองก็ โอนไปเอ็นมาเอียงไปเอียงมาครับโดนแข้งซ้ายครับยัดเข้าซ้ายคือโดนแข้งซ้ายโต้อีกทีกล้าศึกหมัดตัดลำตัวครับออกอาการแล้วครับ เตะเข้า ยัดเข้าอีกทีสับศอกซ้ายครับ บืดมาดูโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยดาวแพร่โดนแล้วอาการไม่ดีครับตัวอ่อนตัวงอไปแล้วครับเอารอดไม่รอดครับผู้หมดหรือเปล่าครับ ยกหนึ่งยกสองดูว่าทำได้ดีครับและโดนถีบในช่วงยกสามครับออกอาการลุกช้าเลยครับ นี่ครับหมดจริงๆครับเกลี้ยงถังครับแบบนี้ตี เป็นโอกาสทองกล้าศึกครับ ยกหนึ่งยกสองดูเหมือนดาวแพร่นี่จะทำมาได้ดีครับแต่ช่วงปลายปลายยกสามนี่แกหมดแบบนี้นะฮะน่าจะเกลี้ยงถังครับโอ้นี่ครับเรียบร้อยครับ หมดสภาพครับโอ้โหดาวแพร่ครับดูนี่กล้าศึกจะปีนเชือกได้ขณะที่ดาวแพร่นี่แทบจะเป็นลมครับโอ้โห ทำมาดีๆสุดท้ายครับ เป็นกล้าศึกศิษย์จ่ากล้าครับ เบียดแซงเอาชนะไปแบบสนุกตื่นเต้นเลยครับสำหรับมวยรอบคาดเชือกรุ่นหกสิบเจ็ดกิโลกรัมกรุ๊ปบีครับ ไปดูอีกคู่หนึ่งครับคู่ที่สี่ครับเป็นมวยรอบอีซูซุครับครั้งที่สามสิบสองครับต่อยแบบสวมนวมครับ สวมนวมนะครับน้ำหนักหกสิบห้ากิโลกรัมกรุ๊ปบีครับ โมปีนา ศิษย์มนัสชัยครับเจอกับ ก้าวฉัตรโรงเรียนกระเทียมวิทยากางเกงสีขาวโมปีนานี่กางเกงสีดำครับ ต้นต้นดูว่าเอาอยู่เหมือนกันครับทางด้านของโมปีนาครับแต่พอมาโดนแข้งขวานี่ถอยเลยครับดูสังเกตแขนซ้ายครับนี่ครับ โอ้แกโดนเตะนี่เหมือนกับจะไหลหลุดครับ โมปีนาครับเรียบร้อยครับจบเลยครับโอ้โห ดูเหมือนจะสู้กันได้สนุกครับแต่พอมาโดนแข้งขวานี่แขนห้อยแล้วมาเตะซ้ำอีกทีนึงก็หล่นเลยครับ ดูภาพช้าครับนี่ครับซ้ายนี่ครับเป็นแข้งอ๋อครับ แข้งขวาครับเตะเข้าไปบริเวณที่แขนซ้ายของทางด้านโมปีนาครับ ทางด้านของก้าวฉัตรนี่ก็ ปิดเกมเร็วครับยกแรกครับ เมื่อรอบอีซูซุครับครั้งที่สามสิบสองนี่ขยับมาจัดในไทยไฟท์ลีกครับปกติจะต่อยที่อ้อมน้อยครับช่องสามนะครับปีนี้ก็ ขยับมาจัดที่ ไทยไฟท์อารีนานี่แหละฮะก็เป็นทางด้านของ ก้าวฉัตรโรงเรียนกระเทียมวิทยาครับเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่หนึ่งครับต่อที่คู่ห้าครับมวยรอบอีซูซุครับครั้งที่สามสิบสองครับต่อยแบบสวมนวมรุ่นหกสิบห้ากิโลกรัมกรุ๊ปบีครับ เป็นกรุ๊ปเดียวกันกับคู่เมื่อสักครู่เลยฮะสุขสวัสดิ์ แสงมรกตครับเตะล้มเลยครับเจอกับแสงอาทิตย์ หัวสระยิมครับ มาดูฮะผมว่า ตัวตึงนี่ทางด้านของสุขสวัสดิ์ครับแข้งซ้ายหนักยาโก้นี่แกแวจังหวะแกออกหมัดหนึ่งสองสามสี่โอ้จังหวะนี้ก็โดนเตะตัดล้มเขินเลยครับแสงสุขสวัสดิ์ครับ โดนแข้งของแสงอาทิตย์ไปครับ ต้นๆก็ดูว่าสู้ได้ดีครับทางด้านของแสงอาทิตย์ครับ แต่ขณะที่ความเร็วความหนักนี้ก็ยังดูว่าสุขสวัสดิ์ก็ยังทำได้ดีครับ สับศอก จนมาเข้าสู่ช่วงของยกสองครับ แลกแข้งแลกหมัดแลกศอกครับ จนสุดท้ายนี่ฮะเป็นจังหวะที่ สุขสวัสดิ์ครับมีจังหวะงัดศอกขวาครับโอ้ ปิดเกมในยกที่สองชนิดที่หลับสนิทเลยครับหนูแข้งโอ้นี่จะเข้ามา แลกเข่าครับแล้วก็ศอกขวานี่เร็วจริงๆครับของเจ้าสุขสวัสดิ์ครับ แต่ผมว่านี่เป็นตัวเต็งในสายนี้เลยฮะทางด้านของเจ้าสุขสวัสดิ์ครับ ฟังชื่อชั้นกระดูกมวยนี่ดูว่าภาษีนี่ดีกว่าทุกคนในสายนี้เลยครับแต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับหมัดมวยครับดูครับ โอ้โหศอกเร็วจริงๆครับ สุขสวัสดิ์ แสงมรกตครับชนะน็อกไปได้ในยกที่สองครับ ก็เป็นบทสรุปผลการแข่งขันศึกไทยไฟท์ลีกครับคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมานะครับก็ติดตามได้ครับสำหรับรายการนี้ครับแข่งขันทุกวันอาทิตย์ครับเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับถ่ายทอดสดทางช่องแปดครับ หรือแฟนมวยจะเดินทางมารับชมสดๆขอบเวทีได้นะครับที่ไทยไฟท์อารีนาแอทบีทแอคทีฟไบเทคบุรีครับหรือว่าไบเทคบางนานั่นเองแหละครับช่วงท้ายขอบคุณทุกการรับชมนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับติดตามการรายงานผลมวยได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมบีม รีพอร์ตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ